ส่องธุรกิจเบลล่านอกจากเป็นนักแสดงยังนั่งแท่นกรรมการบริษัทกำไรไม่ธรรมดา ถือเป็นนางเอกระดับท็อปในวงการบันเทิงเมืองไทยสำหรับเบลล่าราณีมีคิวงานถ่ายละครแน่นเอียดเป็นหางว่าวแถมค่าตัวต่องานก็ไม่ธรรมดาโดยจะได้รับค่าจ้างจากการเล่นละครเริ่มต้นที่ 80,000 บาทต่อตอนเล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้นและออกอีเวนต์ราว 200,000 บาทต่อครั้งซึ่งนอกจากนี้เบลล่าราณีซึ่งโดดเด่นในงานวงการบันเทิงแล้วอีกมุมหนึ่งนางเอกสาวยังมีธุรกิจที่เธอเข้าไปนั่งเป็นกรรมการบริษัทอีกด้วยซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกิจกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบรายชื่อเบลล่านั่งเป็นกรรมการบริษัทสื่อบริษัทโบเอล40จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2557 โดยนางสาวราณีแคมเปญเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจตัวแทนให้บริการสื่อโฆษณาการบันเทิงปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน1 ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี 2560 รายได้ 10,481,653 บาท 71 สตางค์กำไร 868,978 บาท 50 สตางค์ปี 2561 รายได้ 29,485,921 บาท 64 สตางค์กำไร 6,827,846 บาท 74 สตางค์ปี 2562 รายได้ 27,586,479 บาท 65 สตางค์กำไร 6,835,441 บาท 39 สตางค์ปี 2563 รายได้ 41,208,314 บาท 92 สตางค์กำไร 15,638,114 บาท 67 สตางค์ปี 2564 รายได้ 28,478,437 บาท 81 สตางค์กำไร 6,189,330 บาท 61 สตางค์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ